สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ฝนตกนะครับเพื่อนๆทุกคน ฝนตกนะครับเช้าๆนี่ดู โดนน้ำฝนนะครับต้นกล้าเมลอนนะครับแต่ยังไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาใช้น้ำเปล่าฉีดนะครับ กันลาน้ำค้างนะครับเพื่อนๆ น้ำเปล่าฉีดไปเลยนะครับกันลาน้ำค้างเดี๋ยวตอนเย็นมาพ่นไตรโคเดอร์มาอีกทีนึงนะครับ ไปฉีดแล้วนะตอนนี้ต้นกล้ากำลังเล็กอยู่นะ จะมีปัญหาต้นกล้า สะเทือนนะครับอย่าไป ฉีดเขาแรงนะ ต้นกล้าสะเทือนนะครับเพื่อนๆ ฉีดเป็นเม็ดไหวละอองละอองพอนะ เดี๋ยวสายๆค่อยมา รดน้ำเขานะครับรอแดดออกก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ใช้น้ำเปล่า ฉีดพ่นไปก่อนนะครับกันลาน้ำค้างนะ ต้นกล้ายิ่งเล็กๆอยู่ด้วยตรงนี้ ฝนตกเฉยเลยนะครับ ฝนตกจะหยุดแล้วนะยังมาตกอยู่นะครับ ต้นกล้าเหลือนะครับต้นกล้าเหลือ เดี๋ยวลงเพิ่มนะ ต้นกล้าเหลือลงเพิ่มนะครับเพื่อนๆ ตรวจสอบด้วยนะครับเดี๋ยวตอนเย็นพ่นไตรโคเดอร์มานะครับอีกทีหนึ่งนะครับป้องกัน ราน้ำค้างนะครับเชื้อโรค กล้ากำลังเล็กอยู่นี่เต่านี่มาแล้วเต่าแตง แตงนี่มันมีเต่าแตงนะครับมีเต่าแตงนะ มีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับของผมนะครับ นี่เต่าแตงนะสีส้มใช่ไหมเรียกเต่าแตงใช่ไหมเพื่อนๆ ตรงนี้ต้นกล้าเห็นไหมขึ้นใบผม ไม่เป็นไรนะครับ ใบยอด เดี๋ยวกินตัวนี้แล้วกัน ใบนะใบ เลย ใบไปหลายต้นอยู่นะ ที่แก่ นี่แดดไม่มี เมื่อวานแดดจัดนะครับขอให้แดดแรงๆนะ ก็ แต่ตอนเย็นผมก็จะมาพ่นไตรโคเดอร์มานะ ตรงนี้ต้นกล้าผมสมบูรณ์อยู่นะครับ88 ต้นนะ รากเขาเดินนะครับรากเขาเดินนะ ให้รากเขาเดินนะครับเพื่อนๆรากเขาเดินมาก็เดี๋ยว ช่วงนี้เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แต่ตอนเย็นผมจะมาพ่นไตรโคเดอร์มานะครับสวัสดีครับ